สวัสดีครับ ผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับ ตอนนี้ครับเป็นไวรัลครับ เวลาคู่กรณีมีต่างๆ นานาครับเขาก็จะเขียนในคอมเมนต์ว่าประมาทร่วมนะฮะ ก็มาจากกรณีที่รถชนกันนะครับ แล้วก็จะเรียกประมาทร่วมนะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคำว่าประมาทร่วมนะฮะในทางกฎหมายไม่มีครับ มีแต่ว่าใครประมาทมากกว่ากันเท่านั้นเองครับ และทีนี้ฮะในส่วนของประกันเนี่ยฮะถ้าเกิดว่าประมาทร่วมนะฮะ แบบเนี้ยครับก็คือจะเคลมได้เฉพาะประเภท 1 ประเภท 2 2 บวกแล้วก็ 3 บวก ถ้าอย่างประเภท 2 กับประเภท 3 แบบเนี้ยฮะจะไม่สามารถเคลมในส่วนของค่าใช้จ่ายของรถได้ครับ แต่สามารถเบิกในส่วนของพรบได้ครับ ในกรณีที่เราไม่มีประกันนะฮะและทีนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีที่รถเกิดเหตุครับ บางเคสนะฮะต้องบอกก่อนว่าเป็นเฉพาะบางคนที่ทางสินไหมหรือว่าเขาจะพยายามที่จะให้เราเป็นฝ่ายผิดฮะแบบนี้ฮะเราไม่ต้องรีบตกลงนะฮะหรือว่าเรา ต้องดูเคสว่าถ้าเราเป็นฝ่ายถูกแบบนี้ฮะอย่าเซ็นรับว่าประมาทร่วมนะฮะเพราะว่า ในปีต่อไปครับเราจะเสียประวัติทันทีครับ และเราไม่สามารถที่จะเบิกในค่าเสียหายอย่างเช่น เรื่องค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถได้ครับ อย่างไรสามารถเขียนเข้ามาสอบถามได้ใน Facebook Mahaheng ประกันภัยครับ โดยพิมพ์ Mahaheng เป็นภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็ตามด้วยประกันภัยเป็นภาษาไทยขอบคุณครับ